เฮ้ยพวกมึงนิสิตจุฬามาแล้วต้อนรับหน่อยแล้ว ว่าไงคุณหมอสอบติดแล้วไม่ต้องมาเช้าเป็นคนแรกแล้วนะ
แม่เราป่วยอะเราก็เลยแวะไปโรงพยาบาลมาก่อนจะมาเรียน
ต้องบอกแม่เธอนะว่าอย่าเพิ่งรีบป่วยอะรอเธอเป็นคุณหมอก่อน
เรา คงไม่เรียนแพทย์จุฬาแล้วอะ
นิชา
เราไม่ได้ยืนยันสิทธิ์อะ
นี่เธอสละสิทธิ์แพทย์จุฬาเหรอแพทย์จุฬาเชียวนะ
เธอคิดอะไรอยู่อะนิชาถ้าเธอไม่เรียนจะสอบกักสิทธิ์เพื่อนทำไม
นั่นน่ะดิ เสียดายโควต้าทำไมอ่ะนิชาเห็นแก่ตัวชะมัดเลย
ถ้าเธอไม่สอบนะไอ้เต้ก็ได้โควต้าไปแล้ว
กูสอบโควต้าไม่ติดเองอะ เกี่ยวอะไรกับนิชาวะ
โอ้โหนี่กูเล่นร้องสิทธิ์ให้มึงนะเว้ยอนาคตมึงนะเว้ย
ทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้วอะ ยังไงเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองตอนนี้ พวกมึงสนใจเรื่องการเรียนของตัวเองไปเถอะ
อาจารย์ปกป้องกันเข้าไป ก็แล้วแต่เธอนะนิชา ถ้าเธอไม่เอาแพทย์จุฬาก็หวังว่าเธอจะติดไอวี่ลีกนะจ๊ะ ได้อะ อะไรอย่างนี้
ทำไรอะ
กำลังดูคะแนนแอดมิชชั่นปีที่ผ่านๆมาอยู่อะ
อ่ะ ให้
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะนิสิตแพทย์จุฬาซื้อน้ำให้ด้วย
แถมสละสิทธิ์แล้วด้วยต่างหาก ขอโทษนะ
เรื่องอะไรอะ
ที่แย่งโควต้า
จริงๆก็ไม่ได้อยากสละสิทธิ์ไม่ใช่หรอ
แต่เราก็ไม่อยากทิ้งแม่อะ
เรื่องโควต้าไม่ต้องคิดมากหรอก เราพลาดเองอะ เรากำลังจะยื่นคะแนนเข้าแพทย์จุฬา อวยพรให้เราด้วยนะ
โชคดีนะ ถ้าได้อะ ก็เรียนเผื่อเราด้วยนะ
อืม
ประกาศจากครูจวดประกาศจากครูจวดขอให้เด็กห้องกิฟต์ไปพบกันที่ห้องกิฟต์เดี๋ยวนี้โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ประกาศจากครูจวดประกาศจากครูจวด